สองตัวในไซส์นี้ไอ้เหี้ยพูดผิด
เฮ้ย
หิวหน่อย
Remove.
อะ
จริงเหรอ
ดิวระวังตายดิว
ดิวสู้ดิวสู้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้วนะ
แต่ว่าถ้าแบบราคามันต่างกันอุ้ยแต่รู้สึกว่า อะไรที่มันอำนวยความสะดวกก็คือ
เกม
แทน
ไม่ใช่เหรอ
ที่เราวาง
กินไปอ้าวพี่แตก สวิง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไป
Spike down A. Will not kill my ally.
คืออะไรวะจริง
สู้กันจะถามไงคืออะไร
คืออะไร เหี้ยวงวงเวทเหรอ
บน
อ่ามี smoke จริงมี smoke smoke ปิดได้ smoke ปิดได้ไอตัวไอนั่นมันอะ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเอออยู่แล้วเออนั่น smoke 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 ปิด smoke ปิด smoke ปิด smoke ปิด เอา มานะมานะมานะ
เอ
อ้าว
โอเค ไอ้นิวลงเลย
เสร็จปิงเสร็จปิงเสร็จปิงพี่เสร็จปิงเสร็จปิง เสร็จปิงชิบหายแล้ว